วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องระพีของเก่าของสะสมนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะมาใน EP 172 นะคะพี่ๆขา172 นะคะ วันนี้ช่องน้องระพีก็มีหลากหลายราคาเลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 500 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่1นะคะพี่ๆนะถึงรายการที่ 30 ตรงนี้นะคะพี่ๆนะตรงนี้เลยนะ 30 ตรงนี้นะคะ จะราคา 500 บาทนะคะพี่ๆนะแล้วก็รายการ 31 32 จะราคา 3,000 บาทนะคะพี่ๆขาแล้วก็รายการที่ 33 นะคะ จะราคา 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ 2 รายการสุดท้ายด้านบนเลยนะคะพี่ๆนะจะราคา 1,200 บาทเดี๋ยวน้องจะไล่ทีละราคาให้พี่รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆหากสนใจสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 กันก็ได้นะคะพี่ๆแล้วแต่พี่ๆสะดวกกันเลยนะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะน้องละพีนะคะจะได้มาจัดโปรโมชั่นใหม่ๆให้พี่ๆอีกนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับวันนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะไล่ราคา 500 บาทให้พี่ๆรับชมกันก่อนเลยนะคะพี่ๆส่งฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ไปกันที่ราคา 500 บาทกันก่อนเลยค่ะ รายการ 500 บาทนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญรายการที่1นะคะ ราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่2เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญารายการนี้เลยนะคะ นี่เนื้อสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่2นะคะ พระนางพญานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3เลยนะคะ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา เนื้อสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆพระเก่าๆเลยนะ จัดมาให้ชมวันนี้บอกเลยว่าหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายรายการกันมากเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่3นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องและพี่กันด้วยนะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 5 เลยนะคะ รายการที่ 5 ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเข้าไว้นะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะพี่นะ EP สำหรับวันนี้เป็น EP 172 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 6 นะคะพี่ๆขารายการที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 ก็จะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะพี่ๆขาก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกองค์นี้เลยนะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกองค์นี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 7 นะคะ พระบ้านๆพระสวยๆพระเก่าๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆถูกใจชอบใจแล้วรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อเดิมก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 8 นะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะ ตอนนี้น้องกำลังไล่ราคา 500 บาททุกรายการอยู่นะคะกำลังไล่ราคา 500 บาทส่งฟรีส่งด่วนกันอยู่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 8 นะ รายการที่ 8 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันอ๋อขออภัยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ส่วนรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะ ด้านนี้เป็นปู่ทิมนะคะพี่ๆเหรียญสวยๆคมๆเก่าๆเลยนะคะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 10 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านในจะมองเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ 13 นะคะ ขออภัยค่ะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 11 ค่ะ วันนี้น้องพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นรายการที่ 11 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะพี่ๆรายการที่ 12 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะ นี่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ วันนี้พูดผิดพูดถูก วันนี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้ เป็นเหรียญคมๆเลยนะพี่นะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ เตรียมตลับไม้พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนแอดไลน์กันเข้ามานะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะพี่ๆรายการที่ 13 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ราคา 500 บาทจะมี 30 รายการนะคะพี่ๆนะ ตอนนี้น้องละพีกำลังไล่ให้พี่ๆรับชมอยู่นะ ราคา 500 บาทนะคะพี่ๆนะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับไม้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ขอไปหาเป็นรายการที่ 15 ค่ะพี่ขาเป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการนี้ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 16 เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับรายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ รายการไหนน้องให้ดูไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแอดไลน์กันเข้ามาแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP 172 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 17 อันนี้น่าจะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์หรือว่าโทรทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เรียมตลับไม้พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 18 นะคะ 500 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทาง หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 19 นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะ บอกเลยว่า EP นี้นะคะ เก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ เป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ 21 นะ มีจานด้านหลังด้วยนะคะ พี่ๆ มีจานด้านหลังด้วยนะ เป็นรอยจานนะคะ พี่ๆขาไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 ก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆคมๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาพระสมเด็จนะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆส่งฟรีทุกรายการเลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ไม่แน่ใจว่าใช่สมเด็จจิรดาไหมนะคะพี่ขา เลี่ยมตลับมาแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆนะ น้องไม่ค่อยทราบทุกรายการเท่าไหร่นะคะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ 500 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะ หรือพี่ท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ถูกใจชอบใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ อยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมอยากชมรูปภาพก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 28 ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 28 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 29 นะ แล้วก็รายการสุดท้ายของราคา 500 บาทนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวน้องให้ดู กล่องประมาณนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นพระปิดตานะคะ นี่ แอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ เดี๋ยวน้องเอาออกให้ดูองค์หนึ่งก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ แป๊บหนึ่งนะ นี่ สวยๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยคมๆสวยๆเลยนะ ถ้าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆ ด้านหน้าเป็นพระปิดตา ด้านหลังเป็นปู่ทิมนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ มี3องค์นะคะ ในนี้นะ ในกล่องมี3องค์นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสักครู่นะคะ พระปิดตาหลังรูปเหมือนที่ระลึกนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นปู่ทิมนะ วัดละหารไร่ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะเห็นชัดไหมนี่นะคะ พระปิดตาชื่อ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ยกกล่องแบบนี้ 500 บาทส่งฟรีนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 30 นะคะ ก็จะราคา 500 บาทนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องจะไล่ราคา 3,000 บาทกันต่อเลยนะคะ 3,000 บาทนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆราคา 3,000 บาทนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ แจ่มๆเลยนะคะพี่ๆราคา 3,000 บาทนะ นี่นะคะพี่ๆคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดถูกใจนะคะเป็นรายการที่31นะคะ เป็นรายการที่31แอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่32นะคะรายการนี้ก็ราคา 3,000 บาทนะคะพี่ๆราคา 3,000 บาทนะคะก็จะมี2รายการนะคะเป็นรายการที่31นะคะแล้วก็รายการนี้นะคะเป็นรายการที่32นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่ราคา 4,000 บาทเลยนะคะราคาพิเศษราคา 4,000 บาทจะมีรายการเดียวนะคะพี่ๆ จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ราคา 4,000 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะบอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ 4,000 บาทส่งฟรีส่งด่วนจีเลยนะคะพี่นะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยแบบ EMS เลยนะคะรายการที่33นะ ไปต่อกันที่รายการที่34นะคะพี่ๆต่อไปจะเป็นราคา 1,200 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นราคา 1,200 บาทนะคะจะมี2รายการนะคะพี่ๆนะ2รายการสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่แต่น่าจะเป็นกะลาหรือเปล่า เป็นถ้วยกะลานะคะน่าจะใช่นะนี่รอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องให้พี่ๆดูนะ น้องให้พี่ๆรับชมนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะด้านในเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะ ราคา 1,200 บาทนะคะพี่ๆท่านใดถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะราคา 1,200 บาทนะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่34นะคะ แล้วก็รายการที่35นะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยนะคะ ราคา 1,200 บาทนะคะพี่ๆรายการนี้ นี่นะคะให้ดูรอบๆเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมนะคะพี่ๆนะ รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ รายการนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบนะคะเป็นรายการที่35นะคะรายการสุดท้ายนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะราคา 1,200 บาทนะคะมี2รายการนี้เลยนะ ทั้งหมด35รายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะรายการที่1ถึงรายการที่30ราคา500บาทนะคะแล้วก็รายการที่31 32ราคา 3,000 บาทนะคะแล้วก็รายการที่34ราคา 4,000 บาทนะคะแล้วก็2รายการสุดท้าย34กับ35นะคะพี่ราคา 1,200 บาทนะคะ ก็สนใจรายการไหนก็สแกน QR code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องและพีกันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องและพีนี่จะหาพระสวยๆพระเก่าๆพระบ้านๆมาให้พี่ๆรับชมกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอฝาก EP 172 ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ